ต่อไปจะเป็นคนที่สิบ คนนี้ชื่อหวานมากเลยนะครับ V หนึ่ง คุณลูกตาลครับ Rujjana Utaiwan
ใส่หมวกขี่ม้าค้นหาเจ้าหญิงหนึ่งองค์ ที่ทนทุกข์มาเนิ่นนาน
สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญครับเชิญนั่งเลยนะฮะ เพลงเจ้าหญิงนี่เป็นเพลงที่คุณลูกตาลเลือกมาออดิชั่น ใช่ไหมฮะทำไมเลือกเพลงนี้อ่ะ
ก็เป็นเพลงที่ชอบอะค่ะชอบชอบในอารมณ์ของเพลง แล้วก็ต้องการจะสื่อสื่อกับกรรมการว่าเราไม่ใช่ผู้หญิงเปราะบางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่นะครับ
<laughs>
แต่พี่ๆเทรนเนอร์กับเพื่อนๆบอกว่า มันขัดกับบุคลิกของคุณลูกตาลมาก เจ้าหญิงไม่ใช่แต่เขาบอกว่าถ้าคุณหนูแล้วก็ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
เป็นคุณหนูไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่ค่ะ
อ้าวทำไมใครๆบอกเป็นคุณหนู
ใครบอก
ถามอีกทีว่าใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ ถ้านั้นมีคนถามว่าถ้าไม่ใช่คุณหนูแล้วเสื้อผงเสื้อผ้าที่ทิ้งไว้ในห้องน้ำนี่เก็บบ้างหรือเปล่า
เก็บค่ะ
เก็บเองหรือเปล่า
เก็บเองค่ะ
เหรอฮะแน่ใจนะ
มีพี่พาดช่วยเลี้ยงเลี้ยงให้รอบหนึ่งแต่เลี้ยงให้ทุกคนค่ะ
อ๋อ เริ่มแล้วนะฮะเริ่มเริ่มก็ไม่ใช่คุณหนูนะ
ค่ะ
อ่ะถ้างั้นไม่ใช่ก็ไม่ใช่ขอเชิญคุณหนูไปร้องเพลงเจ้าหญิงแล้วกัน
ไม่ใช่ค่ะ
อ่าคุณลูกตาลครับขอเชิญคุณลูกตาลร้องเพลงเจ้าหญิงครับ ครับโชคดีครับ ดูนะครับดูความเป็นเจ้าหญิงของคุณลูกตาล V หนึ่ง ครับ
เด็กๆแค่ฝันว่าฉันได้พบเจ้าชาย ออกมาจากในนิทานใส่หมวกขี่ม้าค้นหาเจ้าหญิงหนึ่งองค์ ที่ทนทุกข์มาเนิ่นนานเติบใหญ่ก็รู้ที่เพ้อที่ฝันมาก่อน ไม่มีอะไรที่จริง ไม่มีเจ้าหญิงที่ซ่อนร่างอยู่หลังครัว ไม่มีสโนไวท์ ไม่มีซินเดอเรลล่ากับรถที่เป็นฟักทอง ไม่มีเจ้าชายสักองค์ที่ลงมาจูบให้ตื่นมาเพื่อเจอเจ้าชายหัวใจงดงามฉันรู้ว่าฉันมันเป็นใครฉันรู้ว่าฉันเป็นใครไม่ได้หวังสักเท่าไหร่ปวดท้องก็ทนไปได้ใช้ชีวิตเป็นเป็นจริงเป็นแค่ผู้หญิงที่แสนธรรมดา ไม่หนีไปกว่าใครฉันรู้ว่าฉันมันเป็นใครฉันรู้ว่าฉันมันคือใครอยู่อย่างนี้ก็สบายสุขทุกข์ไม่เป็นไรให้พบความรักและลวงลวงก็แค่เก็บมันจับโยนไว้ใต้เตียงบอกลา แล้วปิดไฟ กับสิ่งที่ฉันได้พบได้เห็นมันบอก ต้องทำใจให้ชิน จะกลัวจะหินหรือได้แก้วก็ว่าไป ไม่ไรก็มีนั้น ไม่มีซินเดอเรลล่ากับรถที่เป็นฟักทอง ไม่มีเจ้าชายสักองค์ที่ลงมาถึง ให้ตื่นมาเพื่อเจอเจ้าชายหัวใจงดงามฉันรู้ว่าฉันนั้นเป็นใครฉันรู้ว่าฉันนั้นคือใครไม่ได้หวังสักเท่าไรปวดท้องก็ทนไปได้ใช้ชีวิตนั้นเป็นจริงเป็นแค่ผู้หญิงที่แสนธรรมดา ไม่หนีไปกว่าใครฉันรู้ว่าฉันนั้นเป็นใครฉันรู้ว่าฉันนั้นคือใครอยู่อย่างนี้ก็สบายสุขทุกข์ไม่เป็นไรได้พบความรักมันลวงลวงก็แค่เก็บมันจับโยนไว้ใต้เตียงบอกลา แล้วปิดไฟ ฉันรู้ว่าฉันมันเป็นใครฉันรู้ว่าฉันมันคือใครไม่ได้หวังสักจนไกลปวดท้องก็ทนไปได้ใช้ชีวิตนั้นเป็นจริงเป็นแค่ผู้หญิงที่แสนธรรมดา ไม่หนีไปกว่าใครฉันรู้ว่าฉันมันเป็นใครฉันรู้ว่าฉันมันคือใครอยู่อย่างนี้ก็สบายสุขทุกข์ไม่เป็นไรได้พบความรักนั้นลวงลวงก็แค่เก็บมันจับโยนไว้ใต้เตียงหลับตา เพื่อตื่นมา เริ่มต้นใหม่
ขอบคุณค่ะ
V หนึ่งครับเจ้าหญิงลูกตาลนะครับ